สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีนะ เพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้ ก่อนเกมพร้อมกับ สรุปดราม่านิดหน่อยนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเรานะครับผมในคืนนี้นะครับผมในคืนนี้นะ จะเป็นใครบ้างนะครับเราจะเปิดบ้านเนาะรับการมาเยือนของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ น่ากลัวสำหรับผมนะน่ากลัวมากๆนะครับ เราไปได้สรุปข่าวดราม่ากันดีกว่าเนาะ2ดราม่า ที่แฟนผีแม่งปวดหัวมาเป็นอาทิตย์ ตามข่าวมาแบบยับๆอะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปวะนู่นนี่นั่นนะครับ ไล่เรียงไทม์ไลน์ครับเริ่มจากคนแรกจาดอนซันโช นะครับหลังจากที่เราจบเกมกับอาร์เซนอลถูกไหมเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับจาดอนซันโชได้โพสต์ถูกไหมผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับได้โพสต์ออกมา ไม่พอใจผู้จัดการทีมนะครับไม่พอใจเอริกเทนฮากเพราะเทนฮาก ออกมาพูดนั่นแหละนะครับถ้าผมจำไม่ผิด press con นะ ออกมาพูดนะครับว่า เฮ้ยซันโชไม่มีชื่อตัวจริงเพราะว่าเขาซ้อมไม่เต็มที่ ซ้อมไม่ได้มาตรฐานของเขาเขาก็เลยไม่มีจาดอนซันโชมาเป็นผู้เล่นในตัวเลือกด้วยแหละ สำรองก็ไม่มีตัวจริงก็ไม่มีนะครับ หลังจากจบเกมจาดอนซันโชโพสต์ครับ ว่าเขาเป็นแพะ เขาทุ่มเทเขานู่นนี่นั่น ปักหมุดไว้ด้วยเป็นอาทิตย์เลยนะครับผม หลังจากนั้นข่าวมันก็ประโคมครับประโคมมากเลยนะครับว่า เฮ้ยจาดอนซันโชหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ข่าวมันก็หลุดออกมาอีกว่าเฮ้ย วันจันทร์นะครับผมว่าจาดอนซันโชจะได้คุยกับเอริกเทนฮากเพราะว่าวันจันทร์เป็นวันที่ ทุกคนต้องกลับมารวมทีมแล้วนะครับหลังจากเบรกทีมชาติต้องกลับมารวมทีมครับต้องมาซ้อม1 session 2 session นะครับผม ก็ ไม่ได้คุยกัน <laughs> หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับได้คุยกันไม่ได้คุยกันผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือจาดอนซันโช1ครับปฏิกิริยาที่ออกมาลบโพสต์ โปรไฟล์ยังโปรไฟล์เดิมโปรไฟล์ที่ยืนคู่กับเอริกเทนฮากมันบอกความในๆอะไรหรือเปล่าเพื่อนๆลองไปคิดเอาเองแต่สำหรับตัวผมนะ มันบอกได้ว่าเฮ้ยผมยังทุ่มเทนะ ผมยังรักสโมสรนะสิ่งที่ผมทำพลาดไปผมขอโทษ อันนี้คือในมุมของผมนะที่เห็นปฏิกิริยาของซานโชที่ออกมา แต่จนกระทั่งณตอนนี้มันยังไม่กระจ่าง แล้วผู้สื่อข่าวหลายๆคนของต่างประเทศนะ ยังออกมา กระหน่ำอีกว่าซานโช โดนเพื่อนร่วมทีมนะครับผมไม่ใช่แค่เอริกเทนฮากเลยนะโดนเพื่อนร่วมทีมนะครับมีความคิดเห็นที่ ว่าจาดอนซันโชซ้อมไม่เต็มที่นู่นนี่นั่น มันเลยมีความในอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย หมดจริงๆหรือเปล่าสำหรับจาดอนซันโชหมดอนาคตจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องมารอรุ้นกันอีกว่า เอริก เทนฮากจะใช้เขาต่อไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะครับดราม่าที่2นะเข้ามาสู่ดราม่าที่2นั่นก็คือเรื่องของแอนโทนีครับผม หลังจากจบเกมอาร์เซนอลเหมือนกันเลยนะครับวัน2วัน เมียเก่าครับ <laughs> พิษเมียเก่า ไปเขาเรียกไงเอาหลักฐานในการทำร้ายตัว ทำร้ายเขาอะ ไปฟ้องตำรวจไปฟ้องศาล เกิดเป็นคดีความขึ้นมา แน่นอนครับในเรื่องของการทำร้ายผู้หญิงในเรื่องของการเหยียดเพศนะครับ ทุกคน <laughs> มันต้องหยุดทุกอย่างถูกไหม มันต้องแบบ หนักจริงอะผู้หญิงถึงจะไปฟ้องศาล ถูกปะเพราะฉะนั้นนะครับผม มันเลยทำให้แอนโทนีนะครับผม ได้ประกาศพักงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกว่าคดีความ จะบรรลุ ข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่า แอนโทนีจะรอดไหม ปีกขวาเราไป2เลยนะ จาดอนซันโชไป แอนโทนีพักงานจาดอนซันโชผมว่าในช่วงนี้น่าจะยังไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับทีมนะช่วงนี้นะสำหรับจาดอนซันโช แล้วก็แอนโทนีดราม่าต่อคือไม่ใช่แค่แฟนเก่า ยังมี ผู้หญิงคนอื่นอีกคน2คน ที่มีหลักฐานว่าแอนโทนี ข่มขู่เขาทำร้ายเขา ออกมาด้วย แต่แอนโทนีออกมาประกาศชัดเจนครับว่าเขา ปฏิเสธนะทุกข้อกล่าวหา แล้วเขาพร้อมขึ้นศาลเขามีหลักฐานเพียงพอที่จะ ปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกอย่าง น่าจะเดือน2เดือนครับสำหรับแอนโทนีนะนู่นแหละตลาดมกรา เราถึงจะได้แก้ปัญหาปีกขวาครับ สำหรับผมนะ แล้วปีกขวานะตอนนี้เราเหลือใครบ้างที่เราจะไปเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีก ผมปวดหัวมากเลยในเรื่องของปีกขวานะครับ คือมันเริ่มจากเมสันไหมเมสันไป เริ่มจากตรงนั้นแหละ เรื่องตีเมียนี่เก่งจังนักเตะแมนยูเนี่ย เราพูดถึง11ตัวจริงกันดีกว่าเนาะนะครับผมปีกขวามันไปหมดแล้วนะครับผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่าครับ เซนเตอร์อันนี้น่าดู ลิชานะครับผม press con เมื่อคืนออกมาลิซันโดมาติเนสพร้อมนะครับผมแต่ตัวที่ไม่พร้อมคือราเฟลวารานวิกตอร์ลินเดเลฟไม่พร้อม อันนี้สิ น่าห่วงว่าเอริกเทนฮากจะเลือกใคร ระหว่างนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ กับ ใครนะ <laughs> อีเวนนะครับ จอห์นนี่ อีเวน เหลือแค่2คนเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเลือกใคร ผมเลือกไม่ถูกจริงๆนะ ไม่ใช่เลือกไม่ถูกเพราะว่ามันเก่งนะ แม่งลงมาเป็นคอนเทนต์แม่งทั้งคู่เลย ทั้งจอห์นนี่ อีแวน ทั้งแฮร์รี่ แม็กควาย ผมว่าลิช่าช่วงเนี้ย ลิซันโด มาร์ติเนสในช่วงเนี้ยทำงานหนักมากนะครับ ที่จะ cover ไอ้2คนนี้ได้ ต้องมารอลุ้นครับว่า เอริก เทนฮากจะเลือกใคร แบ็คขวาแน่นอนครับ เป็นอารอน วาบิซาก้าต่อไป แบ็คซ้ายเกมเนี้ย เทนฮากจะใช้เลกิลอนหรือเปล่า ไหนๆยืมมาแล้วนะ เทนฮาก ผมอยากจะให้เทนฮากลองดูเลกิลอนบ้าง นะ ถึงจะเจอทีมแข็งๆอย่างไบรตัน ลองดู นะครับ แบ็คซ้ายนะ เป็นเลกิลอนนะครับผม คู่หูไอไม่ใช่3ตัวแดนกลาง ผมอยากให้เทนฮากใช้ตัวใหม่ครับ ผมอยากให้เทนฮากใช้เป็นคาเซมิโร่ ใช้เป็นโซฟิยานอัมราบัตที่ยืมมานะครับ เบอร์10เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ ปีกขวาที่เราขาดนะ ตอนนี้นะ ตัวเลือกที่สามารถเล่นได้ มีมาคาราฟอร์ด มี เมสันเมาส์ ถ้าเขาหายนะ เมสันเมาส์มาเล่นได้ แต่ถ้าดูจากตัวเลือกรวมๆ แล้วก็ดูจากสไตล์ของเอริกเทนฮากแล้วนะ เอริกเทนฮากจะเน้นชัวร์ครับ นักเตะที่เคยใช้แล้วก็ มีผลงาน ผมว่าเอริกเทนฮากน่าจะใช้ปีกซ้ายเป็นมาคาราฟอร์ด เอ้ยไม่ใช่ ปีกซ้ายเป็น อาเรฮันโด กานาโชนะครับ หน้าเป้าเป็นรามุสฮอยลุน ปีกขวาเป็นมาคาราฟอร์ด ผมว่ามันจะออกมาแนวทางประมาณนี้มากกว่า แต่ใจจริงใจเด็กผีครับ ทุกคนอยากให้ลองฟาคุนโด เปรเยสตี้ ปีกขวา ผมเองก็อยากเห็น ทุกคนเองก็อยากเห็น ถูกไหม ฟาคุนโด ว่าเขาเล่นได้ไหมอะ ในแผนของเอริกเทนฮาก เพราะว่ายังไม่มี เทนฮากยังไม่ได้ลองเอาฟาคุนโดไปเล่นปีกขวาแบบจริงจังเลยอะ อยากให้ลองดูสักนัด2นัดอะ ถึงจะเจอทีมแข็งๆอย่างไบรตันก็ช่างนะครับ ทีนี้เรามาพูดเรื่องของไบรตัน ไบรตันเป็นทีมที่น่ากลัว ทุกคนรู้ดีครับ ทีมของโรเบโตเดซาบี้ แม่งแข็งจัด เซนเตอร์ดี กลางดี หน้าดี คือมันดีทุกอย่างอะ ไอ้ผู้รักษาประตูที่เซ็นมาใหม่ เซ็นมาใหม่ แม่งเล่นบอลด้วยเท้าโคตรดี เซฟโคตรเหนียว ต้องมารอลุ้นครับว่าเดซาบี้จะเลือกตัวยังไง แต่มีหนึ่งตัวที่น่ากลัวมากๆ ถ้าเดซาบี้จะคิดแบบแปลกๆหน่อยนะ โยกเอามิโตมะไปเล่นขวา ซ้ายตัวที่ยืมมาครับ อันซูฟาติ เบอร์10ของบาซ่า อย่าลืมนะ เขาคือนิวเมสซี่ ตอนขึ้นมาใหม่ๆ แต่ว่าบาซ่าไม่ใช้ไง ชาบี้ไม่ใช้ไง เลยโดนปล่อยยืม แล้วคนที่ยืมมาได้อะ แล้วทีมที่ยืมมาได้ทุกคนคิดดูสิ เดซาบี้ไปบิ้วยังไงอะ ให้อันซูฟาติที่ ระดับนั้นน่ะ มาอยู่กับไบรตันได้ ผมอยากดูฟอร์มฟาติมากๆ ผมเชียร์ให้ฟาติลงนะ แต่มึงอย่ายิงแมนยูได้ไหม <laughs> อย่าโหดมากนะอันซูฟาติ เออ นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูจนจบคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องให้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย